สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองกบพี่น้องปองฝ่ายนะคะ มานี่ว่าเมนูเด็ดนะคะวันนี้ข้าวคั่วกับผู้ใหญ่บ้านสายจวดนะคะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ นี่ ข้าว อันนี้คือก้อยไข่มดแดงค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรียบร้อยค่ะ พร้อมชิมค่ะ นะคะ อืม อร่อยค่ะ แล้วแล้วพี่น้องพี่น้อง เมนูต่อไปพี่น้อง บ่ค่อยได้กินนะคะ เมนูนี้อ่อมหนูนะคะ <laughs> พี่น้องเบิ่งเครื่องมันมีอย่างค่ะ นะคะ เรียบร้อยแล้ว มีกระชาย มีพริกนะคะ มีใบมะกรูด แล้วก็ พริกแกงค่ะเนี่ยตำตำให้เข้ากันนะคะ ต้องใส่เกลือนิดนึงเนาะ แป๊บหนึ่งใส่เกลือนิดนึง ใส่เกลือด้วย อันนี้คือตำเครื่องแล้วเราเราต้องคั่ว คั่วหนูให้สุกก่อนนะคะ คั่วหนูให้สุกก่อนเราจั่งปรุงเราจั่ง อันนี้ คั่วให้สุกให้หอมก่อนนะคะ สูตรเด็ดของผู้ใหญ่ บ้านสายจวด พี่พรเป็นลูกมือให้ซื่อพี่น้อง เป็นลูกมือให้เพิ่น ข้าวเย็นนี้ค่ะ ก้อยไข่มดแดงกับอ่อมหนูนะคะ <laughs> เมนูหากินยากพี่น้อง ไข่มดแดงมันหันกับบ่ได้ไข่ตรงนี่พี่น้องไข่น้อยมันไข่ผากนะคะ ฮั่งกับฮั่งกับสิเริ่มไข่เป็นไข่ผาก สงสัยสิเป็นสิเป็นเอ่อห้างใหม่ ห้างใหม่เนาะพี่น้องไข่บ่ทันตรงเนาะ ก็เลยได้ไข่ผากค่ะเพิ่นเอามาขายก็เลยซื้อไว้ บ่ได้กินโดนแล้วพี่น้องก้อยไข่มดแดงอันนี้เมนูนี้ก็บ่ได้กินโดนคัก หนูมาจากกาฬสินธุ์พี่น้องหนูหนูหวายนะคะตัวน้อยๆบ้าน ทางทางกาฬสินธุ์เอิ้นหนูทองขาวบ่ หนูหวายหนูหวายก็คือหนูหวายเนาะบ่รู้จักมันสิประมาณว่าคล้ายๆกันแหละพี่น้องว่าว่าตัวใหญ่นะคะ ตัวน้อยๆ ตัวพอดีพอดี อ่าเริ่มจะได้แล้วค่ะ แหลกแล้ว ตำเครื่อง นะคะ หลังจากตำพวกพริกพวกไอ้ เอ่อกระชายแหลกแล้วพี่น้อง ทีนี้เราก็เติมใส่พริกแกงลงไปนะคะ นี่ใส่พริกแกง สูตรใส่พริกใส่พริกแกงมันสิบ่มันสิบ่คาวนะคะ อ่ามันสิบ่คาว ค่ะ พริกแกงค่ะ เสร็จแล้ว อ่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้คือ ความที่เสียวไปขัวใส่กับหนูนะคะ เสร็จแล้ว อ่ะ เสร็จแล้ว
ครับสิ พยาบาลสิพาเข้าครัว เมนูเด็ดครับมื้อนี้ อ่อมหนูสูตรพยาบาลครับ ได้แล้วครับวัตถุดิบ หนู มาจากต่างแดน <laughs> หนูข้ามจังหวัดมาเลยครับนี่ส่งตรงมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์อึ่งเปาะส่งมาครับนี่หนูหวายหนูตัวน้อยๆครับหนูเขาเรียกว่าหนูหวาย หนูหนูหวายสายพันธุ์ใหม่นี่ครับผัก ส่วนประกอบคือผักก็จะมี แล้วแต่ผู้มักครับใส่ชีลาวใส่ต้นหอมใส่บักเขือบางคนก็สิบ่ใส่บักเขือครับเพราะว่าแล้วแต่สูตรแล้วก็สิมี ส่วนประกอบ ในส่วนคือผักใส่คือเขาเอิ้นว่าตัดข้าวครับแล้วก็ นี่ อันนี้เขาเอิ้นว่า พริกแกงครับตำพริกแกงเป็นเครื่องเทศ ใส่ใบมะกรูดใส่ พวกขึ้นฉ่ายใส่พริกใส่กระเทียมใส่หอม อันนี้โอ้เด็ดเลยครับ ส่วนผสมกับอ่า พริกแกงตลาดนิดนึงแล้วก็เราตำเอาเองส่วนผสมก็พอดี เตรียมไว้แล้วครับอุปกรณ์เครื่องปรุง หลายสิ่งหลายอย่างเดี๋ยว อ่อมหนูถ้าเราเฮ็ดสะอาดเฮ็ดดีเฮ็ดสุก มันก็น่ากินครับแต่ว่าจริงๆแล้วโดนๆในรอบปีหนึ่งจะได้กินบ่เกิน ปีละ สองสาม ครั้งครับแต่ว่ามื้อนี้ บรรยากาศดีครับผู้ใหญ่บ้านจัดเอง มา ลุยครัวอยู่ครัวป้าอำนาจครับมื้อนี้อยู่ครัวแซ่บปากแดง อยากให้มันแซ่บครับ สูตรขัวใส่น้ำมันพืชนิดนึง ขัวให้ ต้องให้หม้อแห้งก่อนครับเพราะว่ามันสิ หม้อ ครับ มาแล้วครับ ไฟลงนิดนึงไฟแรงครับไฟแรงไฟแรงไฟแรง ขออนุญาตครับ ใส่พริกแกง ครับเดี๋ยว เติมน้ำนิดนึงครับโอเค พริกแกงหอมหมดครับ มาแล้ว เอาคั่วพริกแกงให้หอมนิดนึงครับเนี่ย น้ำนิดนึงมั้ง อ่อมหนูสูตรพยาบาลครับ พยาบาลสายจ๊วด <laughs> เป็นเมนูเด็ดที่ทุกคน สำหรับอีสานบ้านเฮาที่ต้อง กินนะครับเพราะว่า พริกแกงอะ กินแล้วนะครับเครื่องเทศเครื่องแกง เอาลงเลยครับ โอ้ โอ้หลายครับ ว่า ตอนนี้ครับเดี๋ยวนี้กำลัง หนูไก่สุกแล้วครับ ใส่ เติมน้ำนิดนึง แล้วก็ใส่เครื่องปรุงหน่อยนึงครับ อูไปเรื่อยๆ รอเวลาอีกจักประมาณสิบห้านาทีครับให้หนูสุกเราก็ต้องให้เนื้อแล้วก็กระดูก สุกฮอดกระดูกครับมันจะน่ากิน ตอนนี้ โอ้หอม บ่ทันได้กินครับแต่ว่าก็ หอมแหละ บรรยากาศตอนนี้ หลังจากหนูสุกแล้วจักหน่อยเราก็สิเติมเครื่องปรุง ที่ เหลือนะครับ ตอนใส่เครื่องปรุงนี่ต้องให้น้ำเดือดนะครับมันจั่งสิ บ่คาว นี่ครับ เดี๋ยว เกลือจักหน่อยเราจั่งใส่ครับ เราเราสิปรุง อันนี้ อันผู้มักตัดคาวครับก็สิใส่ใบกะเพราหรือใบยี่หร่าหรือ แล้วแต่สูตรครับเมนูแต่ละคนอันนี้ผู้ใหญ่บ้านใส่ใบกะเพราใบใหญ่ครับ เอาก็คงสิสุกเป็นที่เรียบร้อยครับนี่คือ ขั่วหนู นะครับสุกเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราก็สิเติมเครื่องปรุงครับ รอ นิดนึง อูมามิครับใส่แล้วสองส่วน ใส่แล้ว น้ำปลานิดนึงครับ นิดนึง ให้ไรมื้อนี้ครับขาดบ่ได้ครับนี่ แนวสิให้นัวให้แซ่บครับ น้ำปลาร้าต้มสุก ปรุงรสแซ่บปากแดงครับนี่ ต้องใส่ครับเพราะว่าเติมรสชาติเพื่อความเข้มข้น ให้กับอาหาร ต้มผักบ่ให้ต้มผักนะพวกแกงพวกอ่อมนะครับนี่หรือพวกตำเอาใส่ พอได้หอม ใส่จักทัพพีหนึ่งครับ ให้มีรสชาติ น้อย พอดี ทีนี้เราก็ใส่ เกลือครับ บ่อยากให้บักเขือมันเปื่อยครับเพราะว่าเราต้องใส่ตอน อ่อมหนูสูตรผู้ใหญ่บ้านครับโอ้รสชาติแซ่บอีหลี เบิ่งแต่ส่ำนี้ก็รู้เลยครับว่าแซ่บ อ่ารสเด็ดแน่นอน รับประกันคุณรูปไม่ใช่คุณภาพนะฮะ ขอนั้นบักเขือสุกนิดนึงครับ เดี๋ยวเราจังใส่ผักครับ ตอนนี้ครับ อ่ะ ปรุงมาตราส่วนเป็นที่เรียบร้อยครับบัดนี้สุกทุกอย่างแล้วเราก็ใส่ผักครับอืม หอมชีหอมเอาลงไปเลยครับ สูตรเด็ดเลยครับ อืม โอ้น่ากินครับ เราใส่ผักหลายญ้อนว่าเพื่อตัดคาวครับให้บ่มีกลิ่นหนู หลักๆคือหอมและชีหอมแล้วก็ นะครับ สุดท้ายนะครับเติมกลิ่นจักหน่อยก็คือใบกะเพราครับ ตามจริงแล้วแล้วแต่ ผู้ใดมักบ่มักครับบ่ใส่ก็ได้ใส่ก็ได้ครับอันนี้แต่ว่าอันนี้เราตัดกลิ่น กินกับรสชาติ อืมดูหน้าตาครับ คนขึ้นมาอย่างน้อยก็ได้อ่านี่คนขึ้นมาหน่อย คิดว่ารสชาติจะโอเคครับ ชิม พยาบาลชิม โอ้ไม่ธรรมดาครับสุดยอดเลยครับเมนูเด็ด อ่อมหนูสูตรพยาบาลสายจวดว้าแซ่บเลยมัน ปิดแก๊สเลยครับ ไปกินน้ำกัน <laughs> เชิญชม มาครับกินกินน้ำกันครับเขาแรงเด้อเขาแรงแล้วเด็กเลยมัน อ่าหน้าตาไหมอันนี้ไว้นี่ ตักใส่ถ้วยนี่ นี่ครับ บ่ต้องชิมดูครับเพราะว่าเฮาเฮารู้มาตราส่วนในการปริมาณอาหาร นะครับวัตถุดิบเฮามี ส่ำใดแหน่ ที่เฮาต้อง มาเฮ็ดอาหารประกอบอาหารแต่ละอย่างนะครับแต่ว่ามื้อนี้ ปาด เด็ดเลยครับโอ้ทั้งหอมทั้งแซ่บ มักกินผักครับเพิ่ม วิตามิน ปาดนี่ครับ โอ้ยอ่อมหนู สูตรเด็ดสูตรพยาบาลสายจวดครับ มากินน้ำกันครับ มาครับ กินข้าวแลงน้ำกันครับมื้อนี้อ่อมหนูสูตรพยาบาล โอ้เบิ่งหน้าตาครับเป็นตาแซ่บแล้วครับ พร้อมกับก้อยไข่มดแดง หากินยากเลยครับมีแต่แนวหากินยากพอดีมื้อนี้ เข้าบ้านเมนูเด็ด พี่น้องเอามาสู่กิน ก็ได้ เมนูมื้อนี้ก้อยไข่มดแดง อ่อมหนูสูตรพยาบาลที่เด็ด
ที่เด็ด
โดนๆปีนึงกินบ่เกินเที่ยสองเที่ยครับ
แม่นค่ะ
กำลังแซ่บ
หาหากินยากพี่น้องเฮานะคะหากินยากหรือ ผู้ใดอยากกินแบบว่าขมอำลำจังหน่อยนะคะก็
ใส่
ใส่ยอดกระเดาเด้อพี่น้องเฮาเด้อ
ดอกหรือยอดผักกระเดา
แม่นค่ะ
อืมเพราะว่ามันแล้วแต่มักแล้วแต่คนคนมักเนาะ
มันสิเป็นขมอำลำอืมแล้ว อ่าแล้วแต่สูตรนะคะ
อันนี้เราก็กินได้อยู่เป็น คันขมหลายก็กินบ่ได้
ขมขมหลายก็กินยากนะคะ
เอออันนี้ก็แต่ว่าอันนี้เราใส่เครื่องเทศใส่ผักใส่หยังพร้อมที่สิกินแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวชิมก่อนเอาอาจารย์ทองมา ว้า มากินน้ำกันเดี๋ยวเดี๋ยว ปาด อืม โอ้ สุดยอดเลยครับแซ่บ มากินน้ำกันครับอืม
มาพี่น้องกินนำกันค่ะ
ครับข้าวเหนียว ก้อยไข่มดแดง อืม โอ้
แซ่บพี่น้องกับข้าวแซ่บนะคะ
อืมที่เด็ดอีหลีอ่ะ
เนาะพี่น้องมาดิมาชวนพี่น้องกินอ่อมหนูกับก้อยไข่มดแดงนะคะ สูตรของ ผู้ใหญ่บ้านสายจวดนะคะ
จวดยัง
คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ มากินข้าวนำกันพี่น้องเอาคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องเขาสิมี
นะที่เสียบ
เขาบ้านมีเมนูเออเมนูอะไรเด็ดๆมาให้พี่น้องเบิ่งนะคะ อย่าลืมติดตามช่องของ ผู้ใหญ่บ้านสายจวดหรือ พร ภิรดีลำเพลิน Official นะคะ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ